สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทา
เย็ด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 
ยี ตื่นแล้ว
มีน้ำแข็งไหมนะ
เอาอะไรเอาอะไร
น้ำแข็ง
น้ำแข็งไม่มี
ทำไมไม่มี
ตื่นขึ้นหาแนวกินพี่น้อง หมู่หนีป๋าเบิดแล้ว สันเด
แบบว่าไปแบบบ่บอกว่ากล่าว
โอ้ยสิบอกยังไดผู้หนึ่งน่ะนอนปลุกบ่ตื่น หิว มีไหมล่ะมันไม่มีน้ำแข็งอ่ะ
มีอยู่ แต่เราวันนี้เราจะทำนมเหนียวนะ
หืม
นมเหนียว
นมอะไรนะ
นมเหนียว
นมหมา
นมเหนียว มาค่ะนมเหนียววันนี้
ส่วนผสมคือ
โอวัลตินแล้วก็
โอวัลตินกับนมข้น
ใส่ไป แม่ หาฟืนเลยนะ แม่
หาจุดสิอาบน้ำ <laughs> พุ่นสมบัง โอ้บ่แม่นสมพื้น สมพื้น <laughs> เออ
อันนี้จะเป็นตัวน้ำ
เอาทำไมหลายแก้วแท้
อันนี้จะเป็นตัวนมเหนียว ต้องไปซื้อขึ้นพวกกัน
สูตรนี่ครับผู้ใดอยากทำเลียนแบบครับ
ไม่อร่อยค่ะอย่าทำ
สูตรนี้ ไม่หวง ไม่หวงสูตรแจกฟรี
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
แต่ว่าจะไปเฮ็ดต่อพี่น้องกินแล้วเหี่ยวใส่บ่อน
แม่
ไปเมียนเหี่ยวให้ได้เหี่ยวอีกแล้วว่าซั่น
เมื่อคืนนอนก็ปิดฝาใส่ทั้งคืน
เออ เออเหี่ยวใส่บ่อนอีกแล้ว เออ เออ <laughs> มันเหี่ยวใส่ที่นอนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่ว่าใส่จนออกมาว่าซั่นมันตุ่มผ้าห่ม เข้าไปพิสูจน์ บอกให้สมหวังเข้าไปเคลียร์แล้ว เออฝันบ่ฝันแล้ว ที่นอนอุตส่าห์มาตากไว้ เออ ซักผ้าเหี่ยวก่อนสมหวังเลย แล้วกางเกงใครล่ะเนี่ย นี่กางเกงใครนี่ อืม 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 อืม
เมีย บอกซะ
อืม
นมเหนียวเสร็จแล้ว
เอา นี่ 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 ใส่นมเข้าไปแล้ว
อันนี้ตัวน้ำของเรา
ตัวอะไรนะ
น้ำ
ตัวน้ำ เมื่อกี้
อันนี้นมเหนียว
ตัวนั้นเอาใส่หน้ามันเหรอ
ใช่
ฮะ
ใส่น้ำเลย
ใส่หน้ามันเลยเนี่ย ใส่หน้า มันอยู่หน้า อันนี้ตัวน้ำ อันนี้ตัวอยู่หน้าน้ำ อืม อืม หวานไหมล่ะ ไปกินหวานหลายมันสิอ้วน
อืมมันจะจืดโผดความ เดี๋ยวเราแกะน้ำแข็ง
น้ำตาลเนี่ยไปเอาน้ำตาลอยู่ข้างล่าง <laughs> เป็นไง มีไหนฮะโหงเลยบ่
บ่
บ่
นี่อันนี้ของผู้ใดล่ะนี่
นั่นล่ะเพิ่นกำลังสิเฮ็ดอิหยังของเพิ่นโอวัลตินหยอกโอวัลตินเย็นหยังเพิ่นนั่นล่ะ ที่นอนอันเก่าหั่นบ่
แม่น
โอ้ย
เห็นไหม
ที่นอนอันเก่าว่าซั่น ที่นอนอันเก่าแม่นเอาไปตากอีก <laughs>
พอปะ
เอายังเอากาแฟอีกบ่
กาแฟ
ป๊าดจักแก้วล่ะแต่เช้ามานี้
สองแก้วนี่ล่ะ
บ่
ก่อนเดินทาง
แม่น โอ้อันนี้หน้ามัน เปิดพู้นน่ะ โอ้
เป็นไงเป็นไง
ย โอ้ยพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดเลียนแบบเด้อพี่น้องเฮ็ดแล้วกินแล้วเหี่ยวใส่บ่อนนี่เซาเด็ดขาดเลย
มันคือสิมาส่งทีหลัง
อืม
เอามา
อืม เป็นไง หือ อย่าสิว่าบ่หวาน อย่าสิว่าบ่หวาน
อร่อยดีแบบว่า อาหารลดน้ำหนักอะไร
อืม
เครื่องดื่มชูกำลัง
ป๊าด เครื่องดื่มให้พลังงานไม่ใช่ชูกำลังลูก
มา
อืม
มันอร่อยนะ
อืม
แต่ว่าน้ำมันจะสิจืดจัง
อืม
เอาให้หมด
พี่น้อง วิชัยแก่ไปแล้วเด้อโอ้วินัยแก่ไปแล้วพุ่นที่นอน บ่ได้จกตาเด้อ เออบ่ได้จกตา นี่คือของเอกลักษณ์ของนางครับพี่น้องครับ คันบ่เหี่ยวสิที่นอนนี่บ่แม่นหมิวตัวจริงเด้อพี่น้องเอ้ยของปลอม ของแท้ต้องจั่งซี้
อยากเศร้าเงียวไหมโอ๊ย ขอทองกินยาอย่างนี้
<laughs> กินหมีกับปู กินหมีกับปู อิหยังหมีกับปู
มันไปแก้ว ข้างล่างไปแล้ว อืม
หืม
น้ำจืดมาก
โอ้ย
ก็สิได้กินแต่นี่
นั่น มันอยู่หน้าจั่งใดคือสิไปอยู่ก้นบัดนี้เอ้า พู้น จักสูตรใดพี่น้องเอ้ย
ไม่อยากเยี่ยวแล้วอะ
หืม
ไม่อยากเยี่ยวแต่
ไม่อยากเยี่ยวแตก เอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วสิโตนลูกสาว มีสูตรใดคอมเมนต์มาใต้คลิป มีสูตรใดแหน่ <laughs> มีสูตรอะไรมั่ง คอมเมนต์มาใต้คลิปเดี๋ยวสิให้อีหล่าเบิ่ง
ต้องซักผ้าอยู่ทุกทุกวันไม่ได้ไปไหน
กินแล้วก็สิเดินทางเด้อบัดนี้พาลูกไปละ
บ่ได้เดินทางง่ายดอกเอ้า
บ่ได้เดินทางง่ายหรอก สิซักผ้าเหี่ยวก่อน
ซักอยู่นี่ล่ะ
ซักอยู่นี่แหละเอ้า
กี่โมงแล้ว
โอ้มัน4 โมงแล้วนี่ มันเลยเวลาเดินทางแล้วปกติแล้ว9 3 โมงเช้า9 นาฬิกาต้องเดินทางแล้วเดะ มันเลยแล้ว
อืม
นั่น เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ครับ เบบีตื่นแล้วเหี่ยวใส่ที่นอนเรียบร้อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ